สวนเหรอเนี่ย ปีนี้ต่างปีกาย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีอีกรอบตอนค่ำๆกลับมาแต่บ้านพ่อล่าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่นางอำมาลาว่าให้มาแวะบ้านค่ะ ยังบ่ทันได้กลับนะคะ ก็เลยสิเข้ามาชมสวนเพิ่นซะก่อน สวนกับปานเอาบุญเนาะโพดโพ
ถ้ามันบ่มีคู่นะ
สวัสดีค่ะหญิงแหล่
โคตรเฟ้อ
หญิงแหล่สาวผัวยังน้อย สวัสดียายรุ่นค่ะ
โอ้ยอยากได้ผู้อภวกกันอายุสามสิบอยู่เป้อยู่ดอก
<laughs>
เสียความสาวบ่ยิงเลย
จ้า ใจแตก
เมื่อเมื่อแม่นาขาวเป็นเล่นมีความสุข
ใจแตกซ้ำ ใจแตกซ้ำเท่าก็สิประมาณนี้แหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยมารีวิว
เออเอาล่ะจับ
รีวิวบ้านบ่าวหมีซะก่อนตั้งแต่เพิ่นนั่นมายังบ่ทันได้เคยมาอันรีวิวบ้านเพิ่นจักเทื่อ
วันนี้นะที่แจกซองสิขึ้นอันใน
อ้าวอีกแล้วบ่
มือดี
มาเอาซองแล้วนี่
ตัวนี้นะ
สิแจกซองใสขึ้นบ้านใหม่
อืมขอเข้าไปเบิ่งก่อนนะ
อันเขาไปเบิ่งแน่ปัญหาอยากเช่า
สวัสดีน้องเหมย
ขึ้นละหาร้อยบ่แพงดอก
สวัสดีน้องทำเหรอ
เพื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศคืนละห้าร้อย
อุ้ ยบรรยากาศได้อยู่นะสวัสดีน้องทำ
สบายดีป้าลุง
อุ้ยใหญ่เป็นหนุ่มเลยเด้อที่นอนพร้อมอุ้ยสเลิศค่ะเลิศเขาจังไดลีโอเอาบ่แบบนี้สิขายหน้ามาเฮ็ดให้ <laughs> เศร้าบ่แล้วว่าขึ้นละห้าร้อยเปลี่ยนบรรยากาศเอาบ่ล่ะ <laughs>
ก็ดีอยู่ได้เข่าวะติ
อ่ะ พัดห้องพัดลมเหรอฮะ
โอ้ยช่วงนี้มันหนาวมัน
<laughs> อุ้ยบรรยากาศได้นะคะเลิศตั้งแต่มาว่าท่านได้เคยมารีวิวจักเถอะอุ้ยน้ำลายแตก
โอ้ยสิบ่หาร้อยจังใดหนึ่งอันก็ลงทุนหลายอยู่
เห็นบ่
อันอาหารการกินกับแบบบุฟเฟ่เออนี่ยักษ์
เอา มีอาหารมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงให้พ่อ
แห ตึกแหกันเองผักบุ้งก็ลงไปเก็บเองเออบุฟเฟ่
โอ้ยเท่าใดนี่งบ
นี่แล้วก็มีสระว่ายน้ำโซนโตนี่ก็ลงไปว่ายได้
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เปลี่ยนบรรยากาศฮอดแลดเลยดิ
ป๊าดงบมาทัด
ใกล้สิฮอดอร่อยกระทงแล้วก็มาลอยได้ดิ
เนาะพอดีเลยนี่นะ
เอากับไปลาดเจ็บเงินอยู่พุ่น
แล้วก็เปิดเพลงขึ้นตรงนี้เลยนะคะป๊าดงบเท่าใดนี่เบาหมีงบประมาณหลักเท่าไหร่
เฮ้ยนั่นคือไรเรา
ก็หลายอยู่
เนาะพอดีเป็นตะหักเลยอะเตาะอยู่
แสนกว่า
แล้วมือใดก็มือใดขึ้นนี่ใกล้แล้วบ่
ยังไม่ทันได้ว่ากันนะแต่ว่าที่รถก็เอามาหมู่หากี่ได้
อืม อ่า
ก็ใส่หมู่วะ
อุ้ยแสดงว่าห้าแสดงว่าเท่าไหร่เดียว <laughs> ไล่ขึ้นละห้าร้อยนะพอดีว่าต้องเมื่อเลยมาแรงนี่นะเลิศนะคะ
มันตกได้
อ่าฮะ
ช่วงนี้มันหนาวนี่เอา
เป็นตะแพงนะมันตะอ้ออยู่หั่นน่ะ อืมมันตะอ้ออยู่เหมือนน้องทำเลยตะอ้ออ่ะเข้าใจ แต่ว่าน้องทำตะอ้ออยู่ สวัสดีอันนี้อันนี้อีหยัง สีมอน
มอน
ต้องมาต้องมาสีมอนคอนไซมันจังแบบว่า สั่นละเบิ่งบ่ออก พูด พอจังไดเธอ
ถ่ายเอาแบบมันสิเฮ็ดแบบนี้หรือว่าสิมานอนนี่
คันเธอลงไปเฮ็ดอยู่ในน้องน่ะพี่ประสานะแล้วสิกล้านอนเหรอ สิบ่ได้ปลุกเข้าห้องน้ำเบิดคืนบ่ แม่นหยังมานี่นะอันคอกไก่อันใหม่อีกแล้วเหรอนี่นะ
อันนั้นคอกไก่ไก่พันไข่ก็ยังว่า
อื
เออถ้ามาเช้านี่ก็สิมีอาหารก็คือปลากับไข่
ม เนาะใคร ใครก็เก็บเอาเลยเหรอ
เออกับผักลวกผักบุ้งไปหาเก็บเองผักเกษตร
สวนเพิ่นกับปีนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสองเฮกตาร์ผู้บ่ โพดโพ
โอ้ยบ่ได้แต่แค่นี้ได้
สวนรวมเหรอ
ข้างนอกนะฮอดโพดพวกกระเดาผมเห็นว่าเขาอ้อมไฟไฟลงไปฮอดพุ่นอ่ะปลูกเบิดข้างนอกแตงโม
ปลูกหยังอีกข้างนอกนะ หมกโม่เหรอ ปี๊บ
ในสวนนี่ก็ปลูกเบิดเห็นบ่
บ่อยากว่าแล้วนะคะกับบ่าวมีนี่ไอ้แผนการโครงการของเพิ่นนี่
อ้าว โครงการพันล้าน
<laughs> โครงการเพิ่นอุ้ยได้กระทั่งไม้
จอเอ่อโซลาร์เซลล์
จอบาดาลโซลาร์เซลล์ไม้
เพราะว่าน้ำตอนแรกมันแห้งลงไปบักหลายเด้
เนาะ
เออแต่พอใส่โซลาร์เซลล์มันก็จะเป็นที่เก่านะ
เลิศค่ะ
ยามมื้อเช้าแดดมันก็รุด
มันมีไก่มีไข่อยู่บ่เธอ
โอ้ยอีไปเปิดเบิ่งโลดสิบ่มีจังได
ยังเหรอ มันไข่ยามใดนี่มันไข่ยามเช้า
บ่ได้มันสิขายช่วงสวยๆกับยามแลง
อืม
ส่วนใหญ่สิเก็บยามมื้อแลง สี่ห้าโมง
อืมอืมอืม
ว่ายามมื้อเช้าตื่นมาเนี่ยมันสิบ่มีไข่กลางคืนบ่ไข่เด้
เอาคอยนึกว่ามันสิไข่คือเป็ด
มันสิไข่ช่วงเอ่อสายๆไปหาค่ำ อย่าไปเอาเมียท่าน มาก
คอกนี้จักร้อยบ่มี คอกนี้จักร้อย
เจ็ดสิบโต
อ๋อ
เจ็ดสิบโตคือจังว่าหลายแต่ว่าแท้จริงนะมันบ่ได้หลายได้
อืมอืมอืม
มันก็ซ้ำนี่เจ็ดสิบโตนะ
เอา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 นางคือออกมา
ผู้ได้
โอ้ยกอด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 
โอ้ยแสดงว่ามันกินฮอดเจ้าสีสีว่าซั่น
<laughs> เออกูจักซื้อข่อยบัดนี้
บ่ไก่นี่มันเชื่องมันบ่ได้อันนั้น
เออ
คุณไข่มันอยู่ในผมเข้าไปเบิ่ง
ซื้อมาเนี่ยเป็นแม่แม่ใหญ่เลยเหรอพร้อมไข่เลย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ออกมาจากไข่
จ้า
โอ้ยคันเห็นคนแล้วมันหิว เข้าไปส่องมันไข่อยู่นั่น
ใส่เข้าไปเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย
มันไข่ยักฟองแล้วแต่ว่าช่วงหนาวๆแบบนี้ไข่บ่ค่อยหลาย
อันมี เอฟ ซี ก็ถามมาว่าก็บ่อยากเลี้ยงไก่คือบ่าวหมีบ่โอ้ย
อย่าเอามันมาสอดเพาะสิ
นะ นางสีปัด
ทุกมือนี่ก็เบื่อบ้าง
อ้ายนี่ไงไข่มันหลายฟองเลยนะ
โอ้ทางหลังมันไข่หลาย นะมันตามช่วงช่วง
ไข่ร่วมกันเลยนะ
เออมันก็ไข่ไปแล้วขึ้นก็ขึ้นสองแม่สามแม่แล้วแต่
ปาด ก้อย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 อุ้ยก้อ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 ย โอ้ยลูกโอ้ยค่อยไข่หน่วยนี่คือใหญ่แท้เนาะ เบอร์หนึ่งเลยบอจากนี่คือมาใหญ่แท้อันนี้ อืม มันอยากว่าวนะคอกไก่เพิ่นกับสองคอกแมันบอกบ่ไหม
บ่ก็ย้ายมาพี่ตะกี้อยู่พุ่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเฮ็ดอยู่พี่แล้วแล้วย้ายมาพี่เพราะอยู่หันแล้วมันแคบ
อืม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  วู้ อ่ะหัวอาหารก็สำหรับหัวอาหารอันไก่ไข่เลยนะเนาะ
แม่นเฉพาะอาหารมันกระสอบละห้าร้อยสามสิบบาท
อืมฮะ
ก็คือซื้อเทื่อละห้าพันบาทอาหารไก่นะ
และขายไข่มันได้กันอยู่วะ
ซื้ออาหารไก่เทื่อละห้าพันบาทขายไข่เทื่อละห้าร้อย
กำไรกำไรในหยังนี่นะ
กำไรก็ก็อยู่ที่กินนั่นแหละกำไร
เนาะ
วันละห้าร้อย
บ่เฮาบ่เน้นกำไรเห็นบ่ไอ้คือจีร้านนั้น
แต่ว่ามันไข่มื้อละแพงกว่า
อืม
ปกติสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าประมาณ
อืมเนาะโครงการเพิ่นนี่บ่ได้
โครงการเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ
บ่ได้หยุดซ้ำนี่นะโอ้แตงโมงแตงโม
ข้าวโพดเผือก
สวัสดียายรวยขอจะก่อนเนี่ยเป็นหยังคะเรื่องแรงแล้วนี่
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ่นใส่ปุ๋ยขอจักก่อนบ่ได้ขอจากปุ่นใส่ปุ๋ย โอ้ยบ่จักมันบ่จักผักบ่จักอีหยังขอไปส้มสวนอีกสักก่อน
เปิดผุนห้องบักทะโดกทดิน
จะคือหุ่นดีแท้
ฮะ
พูดเลาะไปเรื่อย
จะคือหุ่นดีแท้
โอ้ยเว้ายามใดข้อย
ๆเจ้าอยู่นี่ต้องแบบบุฟเฟ่หากินเองที่สวนนี่นี่ยังก็หากินเอง
อ้างทางใจยอมค่ะ
มอนเอามายกอันต้น
คันเรื่องไอ้ปลูกปลูกฝังฝังเรื่องเวียกเรื่องงานก็ต้องยกให้ครอบครัวนี่นะคะ
แพงไม่น้อยคือจ้อยแท้
โอ้ย
คุณมาถึงแทงเจ้าในการ
งานหนักนะ
อาจารย์ดู
ก็กินย้อนสอนเนาะมันก็จ้อยละสู่ ไปเบิ่งแม่น้องเมย
กินใครกินไปหนาก็เล่นกับ
อันนี้แตงอันนี้แตงอุ้ยวันนี้ได้มาชมสวนชมสวนครอบครัวแสนสุขมีทุกอย่างทุกชนิดผักสากกระเบือยันเรือรบบ่ต้องห่วง
มีทุกอย่างมุก
อืม ขายขาดยังมาขอได้พี่น้องเพราะอยากได้ผักหอมบัวหอมซอยหอมป้อมหอมหยังก็แล้วแต่เซินที่สวนไผขึ้นช่องสวนบะหมี่
สวนบ่าวมีจ้า
อันนี้ผักกาดเหรอ
จ้า
อืม
ประกาศพันธุ์ใหม่จ้า
อันนี้ผักกาดอันนี้ผักขมอันนี้ผักขมอันนี้ผักชีผักหอมป้อมทุกสิ่งอย่างเลยพรวนดินแม่น้องเมยพรวนดินต้นหอมต้นหอม
หอมมันบ่งามค่ะ
โอ้ย
บ่งามก็เลยเติมเม็ดให้มัน
เติมเม็ด
สบายดีพี่น้องโอ้โหเราไปหอดถูก
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างค่ะ
เจ้าก็ได้แต่เบิ่งหั่นแหละเฮ้ย
ค่ะ
เบิ่งอ้าวสวนเฮาบ่มีมีแต่สวนน้อยๆนั่น
จ้า
ยายนี้แล้วก็ปลูก
ได้สวนใหญ่กับมาทำพี่จ้า
แล้วก็ปลูกแค่พอได้กินของของเรา
แม่น
บ่บ่ได้ปลูกหลายดอก
อืม
ครอบครัวเฮากับครอบครัวบ่ใหญ่เนาะ
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ปลูกพอได้กิน
ป๊าดคันปลูกขายสิซ้ำใด ขนาดปลูกพอได้กินนะนี่พี่น้องเอ้ยสองเฮกตาร์เบาๆพูนน้ำกันได้ใส่เพลงโซลาร์เซลล์เลิศค่ะ ค่ะมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขียวอุ้มทุ่มเลยบรรยากาศยามเช้านี่แห้งก็สิเป็นตะเบิ่งคักนี่นะเลิศเลิศเปิดเสือ
ทุกอย่าง
น้องสาวข่อยไปทางไหนยายรุ่น
เจ้พูนหอยพวกกระเดาใหญ่
มีทั้งรีทรงรีสอร์ท
อืม เฮ็ดเป็นรีสอร์ทเลยรีสอร์ทบ่าวหมีบ่าวหมีเจ้าต้องขยายรีสอร์ทเจ้า ขยายรีสอร์ทเจ้าเอาอีกจักหลังสองหลังอ้อมน้องหั่น <laughs> รีสอร์ทสวนบ่าวหมีนั่นเองพี่น้องเอ้ย
มีล้างเป็นรีสอร์ทเลย
<laughs> คำมาแรงมาสิเพิ่นกัพากันเข้าสวนนี่แหละค่ะ
ค่ำมาก
คำมากับเข้า
อยู่กับสวน
นี่ฮอด ผักกระโดนพุ่น
ผักกระโดนกระปลูกเหรอ
เออผักกระโดนกับปู
ผักกระโดนกินกับลาบปะปาก
อันนี้ผักหยังวะ
ไปบ่อยากไปกิน
ผักขมไหมเธอ
ผักขมสีม่วงเหรอ
อืมบ้านเธอบ่มีบ่บ่เคยเห็นตี
บ้านบ่มีเลยเอ้ยบ้านแถวน่ะมันบ่มีปักกลมสีใด
บอกแน่ <laughs>
เต้
แม่นบ่ต้องเคยไปอีบ่
โอ้เต้ก็เคยไปบ้านดองหลายเทื่อละได้
แม่นบ่ไปไม่มีพี่น้องบ่
โอ้ยก็มีดองอยู่แถวนั้นแล้ว
โอ้ บ่แม่นรู้จักกันอยู่ว่าสักกะทาริโอฮะ
ดอกมันลายเด้อเอ้ยไปแถวนั้นน่ะ
พี่น้องหลายเนาะยังคือลีไว้แท้จ้ะ
ฮะ
ตอนเหรอ
จ้า
ฮะคือซิม
เอาไปใส่ต้มไก่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยชีน้ำได้ยิง <laughs> ฉันก็พอดีเลยไปว่ามากกะ
อุ้ยตื่นเบิด
มากกันยังว่าท่านได้อันนะโอ้ยผ่านมาส้มสวนว่าตัวเองว่ามีสวน <laughs>
สารมันเป็นบางเป็นบากละมาใหม่เด้อ
มาจองรีสอร์ทที่เปลี่ยนบรรยากาศจ้า
โอ้ยถ้าเราความผิดใจเรากว่าจะลอย
บ่มีว่าบ่มีว่าห้าร้อยมื้อแรงสิบ่มื้อสิบ่เงินบ่ออกก็สิเซ็นไว้เด้อบ่มี <laughs>
โอ้ยดอกมือได้ไทยชิมาจ้า
จ้า <laughs> โอเคนะน้องพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดสวนมาก็บ่ได้เข้ามาชมจักเทื่อมื้อนี้ล่ะค่ะแล้วก็มาเบิ่งอันบ้านริมสระบ่าวหมีน่ะบ่ทันได้เคยเห็นอันบ่ได้เคยมารีวิวจักเทื่อเห็นอยู่แต่ผ่านแต่บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อว่าแล้วก็ได้
นั่นแหละ นั่นแหละ
นะ
เจ๊เท่ามาจากลาวบ่ลงนะคะ
ในใจยายเจ๊ได้สัก
อยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่น
ได้เห็นมา
มาเห็นของบ่าวหมีเนี่ยเจ้าของก็คิดอยากได้อยู่นะหักสระเจ้าสระเจ้าของเพิ่นอยู่พี่ภาษาเฮ็ดไรซะ <laughs>
ภาษาว่าหยอกเลย
สระเจ้าของเพิ่นอยู่ใกล้พี่ภาษาซ้ำท้าวลิโอเพิ่นสิขี้ย้านบาดนี้บ่กล้าอยู่แล้ว
ไปสิไปอยู่ที่ภาษา
<laughs> อยู่ห่างนาพี่
บ่ได้ว่าได้
พอดีเข้าห้องน้ำบ่ได้กระปุกกันเบิดคืนบ่ไหวนะคะโอเคพี่น้องคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้สำนีที่สวนไอ้รีสอร์ทสวนบ่าวหมีละกันนะคะ
มาจองรีสอร์ทบ่พี่
จองจองว่าคืนนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย
เต็มมาแจกบัตรขาว
<laughs>
จ้องไว้ไก่สิปีใหม่อะไร
เออน่ะนะ
เห็นนะ
มาจาก
เอ้ย
ใกล้จะปีใหม่แล้ว
คือดอก ปีใหม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเที่ยงหน้าก็ได้เฮ้ย
ว้าวแต่เที่ยงหน้านะมันเซ่เนาะ
พักกับมีมักบัวมักแตงกับมีเพื่อน
ทุกสิ่งอย่างเอาละพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนนะคะ กลับมาจากบ้านพ่อล่าแล้วกลับมาแวขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวเบิร์สุขุสุขคนไปแล้ว
ไปไว้เท่ของกันมา
ไปแล้ว